คลิปนี้มาเบิ่งปูนออกไปบึงละหานท่านผู้ชมนี่ ของยายแก้วเนี่ย จบไป พุ้น สิมีฮ้านหว่านแห ฮ้านยกสะดุ้งตลอดแนว ต้องบ่ได้ว่างๆ ขี่เฮือ ขี่เฮือไปนำคลองนี่ ถ่ายไป ไปสิเบิ่งงาม ท่านผู้ชมนี่ คลอง สุดคลองหมด สุดพุ้นกับบึงละหานเด้อพุ้นน่ะ สุดพุ้นก็ออกบึงละหาน ออกพุ้นก็บึงละหานท่านผู้ชมนี่ บ่แม่น 2 กิโลพุ้นบ่ บรรยากาศยามมื้อแลง ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง มีสะดุ้งด้วยนะท่านผู้ชม ทางเข้ามาก็เต็มเบิดแล้ว บรรยากาศลมเย็นๆ นี่ ลมเย็นๆ ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ลงไปได้บ่เนี่ย ลงไปได้บ่เนี่ย ฮ้านปลาหักบ่เนี่ย ฮ้านหว่านแหด้วยนะ โอ้ หัวโยกเถอะวะ โยกเถอะท่านผู้ชม นี่ มากลางห้วยแล้วบัดนี้ท่านผู้ชม นี่ออกทางยาวไปฮอด ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นแหล่งน้ำหม่องหากิน วิถีชีวิตชาวบ้านหนองบัวบานมาหาปลาหาหยังจุดนี้ละเนี่ยท่านผู้ชม นี่ละ